หนึ่งร้อย บาท Y สองตัวมาอีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท สวยๆ คูณหกมาอีก เก้าร้อย บาท Y สองตัวมาอีก สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนและเกมที่ผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวย์สองที่มีอัตราชนะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหสวยงามมากๆเอาละครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับไป มาครับผมทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เล่นตามสูตรนะทุกคนทุนประมาณ สามพันหกร้อย บาทเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีกำไรหรือเปล่านะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนยังไงก็ขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยนะครับผม <laughs> โอ้โหทุกคนสวยจัดๆครับผมฟรีสปินมาแล้วนะสิบครั้งโอ้ยแจ่มแมวจริงๆครับผมสล็อตมาจงเวย์สองวันนี้เป็นการเล่นตามสูตรนะทุกคนใครแบบสนใจก็คลิกมาได้เลยนะครับไปลุ้นกันดีกว่าทุกคนจะเป็นยังไงจังหวะนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท Y สามตัวมาอีก หนึ่งพันหกร้อย บาทสวยๆคูณหกโอ้โหทุกคนไม่ไหลนะครับโคตรจะน่าเสียดายเลยปีไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะเมื่อกี้นี้ เหลือโอกาสเจ็ดครั้งสี่สิบบาท Y สองตัวมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทคูณหกว่ายังไงโอ้โหมาอีกสี่ร้อยยี่สิบบาท Y หนึ่งตัวมาอีกหกร้อยบาททุกคนไหลหรือเปล่าโอ้โหมาอีกสองร้อยบาท Y สองตัวคูณสิบมาอีกสองร้อยบาทครับผมไหลยาวๆหรือเปล่าทุกคน <laughs> โคตรสวยครับผมโอ้โหไหลยาวๆแบบนี้นะแต่ว่าก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมรอบหลังๆมันได้น้อยไปนิดหนึ่งนะทุกคน ปีไปที่ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาทนะครับเป็นเงินรางวัลก้อนโตนะโอ้ยใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ทุกคน ไปผมลุ้นกันต่อเหลือหกครั้งนะสำหรับโอกาสของเรา หนึ่งร้อยบาท Y สองตัวมาอีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทสวยๆคูณหกมาอีกเก้าร้อยบาท Y สองตัวมาอีก สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท Y สามตัวไม่ไหลคุณผู้ชมโอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยครับผมถ้าเข้าคูณสิบนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหสุดเลยแหละคุณผู้ชม <laughs> สุดแน่ถ้าเผื่อเมื่อกี้เข้านะครับ Y อุตส่าห์มาแล้วโอ้ยน่าเสียดายครับผมน่าเสียดาย อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูยอดสักครู่นะทุกคน โอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ครับผม ไปครับผมไหลไปเรื่อยๆตอนนี้เป็นเงินรางวัล super mega ปิดไปที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะทุกคนโอ้โหสวยงามสุดๆไปเลย โอ้แจ่มอยู่ครับผมโอกาสยังเหลือนะโอกาสเหลือห้าครั้งทุกคน จังหวะนี้ยี่สิบบาท Y หนึ่งตัวครับผมมาอีกสี่ร้อยสี่สิบบาท Y หนึ่งตัวคูณหกมาอีกเก้าสิบบาทเบาไปนิดนึงคูณสิบโอ้โหมาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับไหลมาโอ้โห หกร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมในรอบนี้เหลือโอกาสสี่ครั้งนะครับเหลือสามครั้งไปแล้วจะมาอีกหรือเปล่าเหลือสองครั้งต้องมาแล้วไหมเหลือหนึ่งครั้งคุณผู้ชมโอ้โหการหมุนครั้งสุดท้ายไปแล้วครับผมโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลย โอ้ยเงินรางวัลรวมของเราปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับเงินรางวัลรวมของเราถือว่าใช้ได้คุณผู้ชมใช้ได้เลยครับผม <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการเล่นตามสูตรนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะทุกคนก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะครับโอเควันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊ง นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ